เที่ยวเหรอ
แมน
วันนี้เป็นอะไรอ่ะ
มากู้มัน เอาหัวยางเข้าไปยังสี่ติ
ขนาดแบ่งมาตัดอันนี้ เครื่องตัดหญ้ามาตัดได้
หาหัวมันก่อน
เอาสิได้มันบ่
อ่ะห้อยหยังก็ห้อยหนู
ห้อยหนูกิน
ป้าดมันก็กวดกินเป็นบ่งมันจนมันอิ่มท้องเลยเนาะ
โอ้บ่กินบ่ได้
โอ้ว่าแพ้อยู่ก็ยังกัดเฮาเด้
มันบ่กัดกูเพราะว่ากูตีน
คนอ่อนแอแพ้ไปสิว่าเด้เนาะโอ้ทางใบออก
แพ้กูไปดิ
ทางใบออกน้ำเต
บ่รู้อะ
ก็สิ
มันบอกว่าจมไว้เพราะเขาหม้อ
ติเอา
อะไรวะ
อือ
ตัดเขาไม่เรียกว่าจงนะเนี่ย
ตัดมัน ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ไม่เคยทำนะ
ตัดมัน
นะคะ
จักเขาเฮ็ดจังใดล่ะ
ใครรู้เรื่องก็ทักมาบอกเราหน่อย เพราะว่า เราเพิ่งเคยปลูกปีแรกแล้วก็
ปีแรกของเราอะติหลายอย่างค่ะ
ตั้งโบมไว้ก่อนก็ได้ มันบ่หลาย มันน้อยเดียวน้องเนาะเธอเสียบไว้อยู่ฉันก็อยากให้เธอพักกินกูบ่ได้เบิดเด้
เก็บขึ้นเก็บขึ้น
โอ้ยมันก็
พันมัน
เอาลำมันบอก
ขายบ่
ฮะ
ขายบ่ตกลง
บ่ขายนี่เนาะ
หาไรวะ
ตาเหลี่ยมหยาบๆอยู่น่ะผู้สิถาเอาอะ <laughs> ผู้นี้อยู่กับสิเจียมดินถาอยู่บ่น่ะ
ให้กองนั่นแหละงาม
มึงปั่นลำอ้อยวะ
นะ
อ๋อ
ไปเถอะกินกัน
อันนี้เรามาดูยายมนัสนันนะครับ คุณมนัสนันนะครับ วันนี้เขาจะมาตัดต้นมันนะครับ
กูมันขาดมือนึง
นี่
แต่ว่า
มันใหญ่มากนะครับ มันครับ อย่าตัดอันสั่นไหลสินไปเออ
พอปะ
เออนั่นแหละ
ป้าคือที่เก่งเถอะวะ
เอา
เออกูตัดแตก
ไม่งั้นดอกค่อยไปซับบอกเอา
พอเถอะ ตายุ
ถ่ายเฮ็ดหยัง
เงย รอ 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 หันมายิ้มแน่แล้ว ตายุ
เราบ่เมา เราบ่เป็นพระเอก
โอ้ ปานนั้นว่าอันเสียทุกอย่าง
ถ้าเมาเราเป็นได้ทุกอย่างเดียว
โอ้ย สิบอกเขาเฮ็ดคอนเทนต์พุ่น
แม่น พอเมามาให้เฮาเฮ็ดหยังก็ยอม
ถ่ายแม่ ถ่ายแม่พุ่นแล้ว
เออ
ไอ้เสี่ยเลียงๆ นะ เราขยัน ผู้ใดอยากเป็นเมียเราก็มาสมัคร สมัครผ่านเฮาได้ ไอ้เสี่ยเลียงๆ นี่เด้อเนี่ย เราชื่อว่าพายุซั่น อันนี้ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ เรามีเมียแล้ว นี่เมียเรา
คุณพ่อจ้าอายุนะ
<laughs> อายุเรายังบ่มีเมีย เราหาเมียอยู่ แต่ว่าเราสิหนักเด้ มื้อหนึ่งอยู่ประมาณห้าหกรอบ เราว่านะ โอ้ย <laughs> ได้คลานออกจากมุ้ง
โปเบิร์ด แล้วว่าโปเบิร์ด
ซูมคนนะ ซูม ซูมหน้าใกล้ๆ กัน ซูมหน้าใกล้ๆ ให้เขาเห็นชัดๆ นี่ ได้เมียกับบัดนี้ล่ะ เบิ่งทรงอ่ะ
โอ้ กระเทยเลย
เอ้ยอะ แม่นบ่ พอเมาอีกจังหนึ่ง พอบ่เมาอีกจังหนึ่ง เฝ้าเฮ็ดสู สิค่ำก่อน
มานำหาเจ้าด้วยนะ
โอ้ย ละสั่นโลด
ตัวรถสิมา โอ้ ว่าอยู่ป่ามันอยู่ว่ากลับคำพุ่นหรือ
มีแต่ไก่อันแล้วสิฮ้องหา
เอามันมาให้มันกิน
บ้า มันบ่กิน ลองเฮ็ดดู แบบรายวัน แบบเฮ็ดแบบรายวันเร็วๆ เร็วๆ เออ เออ รายวัน เออ จังซี่แหละ เออ บอกว่าแล้ว แบบเมาดูป่ะนะ
แบบเมาเจ้
เฮ็ดแบบเมา เฮ็ดแบบเมา เป็นตาแล้วอยู่เด้แบบเมา คอยยกมีดขึ้น คอยยกฟัน สโลว์ สโลว์ แบบเมา พอเหอะ มันสิบ่แล้ว มันสิค่ำแล้ว วันเนี่ย เอาเหล้าบ่ เอาเหล้าบ่ ไม่ บ่เอาเหล้า รายวันดู เมือง รายวัน <laughs> รายวันนั่งหอ และแล้วก็เสร็จ ตัดมันเสร็จแล้วค่ะทุกคน จบคลิปตัดมันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮาได้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ คลิปต่อไปเฮาสิพาทุกคนไปเฮ็ดหยังกะติดตามไว้นะคะ
แล้ว โอ้ย สายสิญจน์ข่อย สายสิญจน์หลุด